ขอกราบนมัสการและขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับรายการวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมเนื่องในวันพิธีประสาทปริญญาประจำปีการศึกษา 2564 ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับ ซึ่งจะมีผู้บริหารจากส่วนกลางและวิทยาเขตมาร่วมกันเป็นจำนวนมากในวันนี้ช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับผู้บริหารและผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ซึ่งตอนนี้ท่านอยู่กับเรานะครับมีท่านอาจารย์พระครูปลัดสมหมายอัตตสิทโธครับขอกราบนมัสการครับผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา นะครับ เป็นไงครับอาจารย์ครับและอีกสองรูปท่านอาจารย์แนะนำตัวด้วยครับผม
อาตมาพระครูวาปีจันทคุณผู้อำนวยการ
เอา ว่าปีชาติคุณอาจารย์สลับกัน
อันนี้ท่านพระครูประหลัดสมหมาย
สลับกัน
อัตสิทโธเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรอันนั้นเป็นนิสิต
ว่าคุณ งง ขออนุญาตงง
ที่จบ
ผมลงแล้ว
ปริญญา
ครับนี่จบเป็นครับ
การศึกษาจากต่างประเทศด้วย
ครับผม
ซึ่งมาเรียนกับเรา
ดูดิผ
จากสปป.ลาว
มลืมชื่ออาจารย์พระครูวาปีได้ไงอ๋อติดแมส <laughs> หลง ขออนุญาตขออภัยครับ
เจริญพรท่านอาจารย์สมหมาย
พระครูวาปีชันคุณ ตั้งแต่ที่คุยกันประจำเนาะ
ไม่เป็นไร
หลงประจำท่านอาจารย์ก็อาจารย์ท่าน
ผู้ประหลัดสมหมายตัดสิทโธ
พระครูประหลัดสมหมายนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์อีกรูปครับ
พระบุญล้อม
จารุธัมโมครับ
จารุธรรมโม
สปป.ลาว
ครับโอ้อาจารย์เล่นเขียนอย่างนี้ผมก็งงดิสลับกัน <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านครับผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งครับ วันนี้กิจกรรมที่สำคัญมีมากมายนะครับทุกอย่างครับร้อยเอ็ดเป็นไงบ้างครับตอนนี้ร้อยเอ็ดหนาวไหม
อากาศก็เท่าๆกันนี่แหละ
ครับ
ความเย็น
อาจารย์ไปไม่ถูก <laughs> แล้วเป็นไงครับอาจารย์การจัดการเรียนการสอนตอนนี้หลักสูตรในระดับปริญญาโทนี้มีกี่รุ่นแล้วครับอาจารย์ครับ
ระดับปริญญาโทเราเพิ่งได้2รุ่น
ครับ
ที่จบไปนี่ก็คือรุ่นที่2รุ่น10อันอยู่ในมหาจุฬาเรานี่ก็คือรุ่นที่
ครับ
ที่ห้า
31เนาะ
31ครับ
31 17 31 แล้วก็
ครับ ครับ โอ
66ที่เราจบเนี่ย
้ ครับ
ของเราเนี่ยก็เพิ่งรุ่นที่2ที่จบไปเนี่ย
ครับ รุ่นที่2จำนวนกี่รูปครับที่สำเร็จครับ
ที่จะเข้ารับเนี่ยจำนวนปีนี้เนี่ย4รูป จบ4รูป
ครับนี่เฉพาะระดับปริญญาโทมีผู้เข้า
ระดับปริญญาโทระดับปริญญาตรีก็51เช่นพร
ครับ 51ตอนนี้จำนวนนิสิตประมาณเท่าไหร่ครับที่ร้อยเอ็ด
จำนวนนิสิตทั้งหมดตอนนี้คือ 490อยู่ประมาณเนี้ย
โอ้จำนวนเยอะ ทั้งพระสงฆ์แล้วก็คฤหัสถ์
ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์จำนวน
ใกล้เคียงกันไหมครับ ใกล้เคียงกันไหม
พระจะเยอะกว่า
พระจะเยอะกว่า
เช่นพร
แต่ว่าร้อยเอ็ดพระยังเยอะอยู่
ยังเยอะอยู่
ทั้งที่ร้อยเอ็ดนี่มีสถาบันการศึกษาทั้ง ของมมลด้วยใช่ไหมครับอยู่ที่นั่นแล้วก็ของมจร แล้วก็ยังมี ใกล้ๆไปเลยไปหน่อยสารคามอีกวิทยาลัยสงฆ์สารคามเลยไปหน่อยขอนแก่น
เชิญบอล
พระก็ยังเยอะจำนวนเรียนเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
พระภิกษุเราเนี่ยทั้งหมดเราในจำนวนของพระเนี่ยประมาณ 8,000 กว่ารูป
ครับ
ซึ่งมีวัดทั้งหมดอยู่ 1,500 กว่าวัด นิสิตที่จบจากเราในปีหนึ่งก็ประมาณ ปีนี้ก็ไม่ถึง100ปีที่แล้วก็100กว่า
ครับ อืม
อยู่ประมาณเนี้ย
ครับ
ที่เป็นนิสิตที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้เนี่ยก็จำนวนก็ลดลงอยู่แนวโน้ม
อืม
ส่วนที่จะเพิ่มขึ้นก็จะเป็นฆราวาส
ครับ
จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากพระ
เพราะว่าพระนี่ก็ท่านก็ยังคงปกติอยู่อาจจะไม่มีบวชเพิ่มเนี่ยก็ถือว่า ตอนนี้มีบวชเพิ่มไหมสถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ก็จากสถานการณ์ ของการศึกษา ของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเราเนี่ย สถิติหรือแนวโน้มของพระเนี่ยจะลดลง
ครับ
แนว คือหมด ที่มาเรียนกับเราตั้งแต่หลักสูตรประกาศนียบัตรจนถึงระดับมหาบัณฑิต เนี่ย พระก็หมด
หมด
ที่นี่ก็เรียนหมดแล้วไง
ครับ
ที่มาบวชใหม่ก็มีบางส่วนแต่ก็น้อยไม่เหมือนเดิมส่วนที่จะเพิ่มขึ้นนี่เป็นฆราวาสเราจึงเปลี่ยนทิศทางที่จะรองรับใหม่คือต้องหาโอกาสใหม่เพิ่มขึ้นมาใหม่คือเปิดหลักสูตรระดับปริญญาเอก
ครับ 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 ครับ
เพื่อที่จะให้ผู้ที่จบไป
ที่จบ
ได้กลับเข้ามาเรียนใหม่เป็นการเรียนรู้
ครับที่จบระดับปริญญาตรีไปแล้วมาต่อระดับปริญญาโทแล้วก็ต่อระดับปริญญาเอกให้ปรับคุณวุฒิที่สูงขึ้น
เจริญพร ใช่ ปรับขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้ที่จบไปนั้นได้กลับเข้ามาอีก
ครับ
ไม่งั้นคนเก่าก็หายไปเลย
ครับ
หรือก็เปิดหลักสูตรใหม่เพื่อที่จะให้เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับ
ของคนเก่านี่แหละแต่ว่าจะอาศัยว่า วนกลับมา
อืม
เพื่อมาอยู่กับเราเป็นคนของเราตลอดมีหลักสูตรทักษะใหม่ๆได้หลักสูตรระยะสั้นหลักสูตรออนไลน์ หรือแม้กระทั่งหลักสูตรระดับปริญญาเอกก็ต้องเปิดเพื่อที่จะให้ นิสิตเราเป็นศิษย์เก่ากลับมาเรียนใหม่
ครับ ครับ
ซึ่งเขามั่นคงแล้วก็อยู่กับเราไปอีกนาน
อื ม
อันนี้คือแนวทางที่เราจะเริ่มขึ้น
ครับ
ในปีต่อไป
คาดหวังว่าจะเปิดในช่วงปีไหนครับท่านอาจารย์
ปี 65
ปีหน้าแล้วนะ
เจริญพร ทั้งปริญญาเอกแล้วก็ทั้งหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรระยะสั้นหรือโครงการอบรมทักษะ ที่สร้างความรู้ใหม่ๆให้กับนิสิตเก่าเรา
ครับ
ที่มารับรู้แล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นเวทีหรือเป็นพื้นที่ ที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิต
ครับ
lifelong learning ที่เราจะทำ
โอ้ สถานการณ์โควิดนี่ มีผลกระทบต่อมหาวิทยาลัยมากน้อยแค่ไหนเห็นว่าจัดตั้งโรงพยาบาลสนามด้วยท่านอาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเจริญพร อันนี้ต้องเรียนว่าเจริญพรว่า โรงพยาบาลที่เราจัดตั้งขึ้นเนี่ยเรา คือมันเป็นส่วนหนึ่งของการ ช่วยเหลือสังคม
ครับ
แล้วก็เป็นการ ที่เราจะได้มีโอกาสได้คืน หรือดูแลสังคมร่วมกันวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดเราได้ตั้งโรงพยาบาลขึ้นเมื่อวันที่ 16 กรกฎาค
ครับ
มจนมาปิดวันที่ 24 ตุลา
แรกๆเลยแบบนั้นเถอะ
แรกๆเลย
<laughs> ก่อนส่วนกลางด้วย
มีใช่มีแรกๆมี 60 เตียง
ครับ
ต่อมาก็มีคนจองหรือมีคนสนใจอยากไปอยู่ เนื่องจากว่าทางผู้ป่วยหรือคนบ้านเราเนี่ยก็อยากกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
ครับ
ก็กลายเป็น 170 เตียง
โอ้แล้วเต็มหมดเลยไหมครับ
เพิ่มขึ้นเต็มหมดเลย
โอ้โหคนมันป่วยก็เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เขา
หรือก็ไปพักไว้ก่อนพักคอย
ไปพักอีกคนหนึ่งก็อีกอันหนึ่งก็คือแนะนำกันว่าที่ของเราเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยประมาณนี้
ครับ
เห็นว่ามันเป็นวิไลสงฆ์ท่านเมตตาก็อาจจะมีส่วน
ใครๆ อืม
เพราะว่า
เห็นมีดนตรีให้ฟังด้วย
อันนี้เราได้รับความ ภาคส่วนที่ท่านให้ ความร่วมมือก็จะมีส่วนของส่วนราชการส่วนของทหารส่วนของคุณหมอส่วนหมอก็ดูแลส่วนทหารก็ไปขับเคลื่อนเรื่อง
<laughs> ครับ อืม ครับ
ความปลอดภัยแล้วก็ให้ ไปมวลชนสัมพันธ์ไปสร้างความอบอุ่นให้
อื ม
ทางภาคส่วนของข้าราชการก็ไปดูแลเรื่องอุปกรณ์การเป็นอยู่
ครับ
อันนี้เราได้
เรียกไปอยู่แล้วไม่เหงา
ไม่เหงา
เออแม้แต่เป็นผู้ไม่ผู้เรียกว่าผู้ป่วยผู้พักคอยก็ไม่เหงา
ก็มีอันนึงที่ผู้ป่วยสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนก็คือ เขาออกไปแล้วเนี่ยเขายังไม่ออกจากกลุ่ม
ครับ
ก็คือยังกลับมา
อ๋อยังมีกลุ่มไลน์ตั้งกลุ่มไว้
ยังกลุ่มไลน์ยังคิดถึงและยังบอกว่าถ้าหากว่า
ยังคุยกันอยู่ ยังกลับเข้ามาช่วยเหลือ
ไปทำงานและมีลูกมีหลานจะแนะนำมาเรียนกับเราและมาอยู่กับเราคือเห็นว่าวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดเนี่ยเราไม่ใช่แค่จัดการเรียนการสอนเท่านั้น
อืม
ยังเป็นการเรียนรู้และก็ช่วยเหลือสังคม เป็นเราส่งเสริมด้านจิตอาสาเขาก็จะให้ลูกให้หลานบางคนก็มาสมัครเรียน
ครับ อืม
หายจากโควิดแล้วก็มาเรียนต่อ
มาเรียนต่อ
ที่เราก็มีเพราะว่าเป็นคนพื้นที่
นั่น
อยู่ใกล้ๆเป็นอำเภอ
เลยได้ อืม
ใกล้ชิดกันหรืออำเภอนั้นๆก็มาเรียน
ได้เนี่ย ได้นิสิตไปในตัวด้วย
ส่งเสริม บางคนไม่เคยมาก็พอป่วยได้มาเอา มีสถานศึกษาด้วยเหรอประมาณนี้แล้วก็ เปิดให้ฆราวาสเรียนด้วยเหรอประมาณนี้เขาก็ให้ลูกให้หลานแล้วก็มาเรียนเองด้วย
ผลพลอยได้จากโควิด อืม
เป็นวิกฤตเป็นโอกาส
<laughs> วิกฤตเป็นโอกาสครับท่านอาจารย์สมหมายครับเป็นไงครับ
เจริญพร
เจริญพร
ท่านอาจารย์ดูแลหลักสูตรบัณฑิตศึกษาใช่ไหมครับดูตรงนี้
บัณฑิตศึกษาเจริญพร
ดูแลด้วยแล้วก็เรียนเองด้วย
ดูแลก็คือเป็นผู้อำนวยการบัณฑิตศึกษาสาขาพุทธศาสนา
ครับผม
ตั้งแต่รุ่นที่1จนถึงรุ่นที่ 5ก็สำเร็จการศึกษาไปแล้ว31รูป
ครับ ครับ
ที่จะรับในปีนี้ก็คือ4รูป เจริญพรที่ท่านผู้อำนวยการ กล่าวไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือปี 65 ก็จะเปิดในระดับปริญญาเอก
ครับ ขยับเพิ่มขึ้น
ใช่สาขาพระพุทธศาสนา
อืม
ซึ่งส่วนนี้เราก็รับผิดชอบในส่วนของประกาศนียบัตรปวนด้วยก็คือ
อืม
ประกาศนียบัตรวิปัสสนาภาวนา
เปิดด้วยใช่ไหมครับ
เปิดด้วยตอนนี้ก็นี่คือรุ่นแร
อ๋อนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลย
รุ่นแรกละ รุ่นแรก
กมีนิสิตนักศึกษาเนี่ย เข้ามาเรียนทางออนไลน์70 กว่ารูปท่าน
โอ้น่าสนใจขนาดนะต่างประเทศโอ้โห
เป็นต่างประเทศก็มีนะท่านอาจารย์ เป็นต่างประเทศก็มีเราก็สอนทางออนไลน์
ครับ สอนออนไลน์ด้วย
นะซึ่งก็เปิดโปรโมชั่นนิดนึงว่าหลัก การศึกษาที่ถูก นะไม่แพง นะอาจารย์
<laughs> อัตลักษณ์ของมหาจุฬาเลยไม่แพงแน่
ก็ ใช่
ได้เรียน
ก็คือเป็นรุ่นแรก
ครับ
นะ
แล้วการเรียนการสอนระบบออนไลน์นี่มีผลกระทบไหมครับท่านอาจารย์
ก็มีผลบ้างนะแต่ถ้าเราก็ต้องให้ความสนใจนิดนึงมีเทคนิค
ครับ อื
ในส่วนมากก็คืออาจจะเปิดทิ้งแต่เจ้าตัวเราก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาก็มีส่วนก็คือประสิทธิภาพประสิทธิผลไม่ได้ผลมากเท่าที่ควร
ม ครับ ครับไม่เหมือน
นะอาจารย์
face to face นะ
ใช่ใช่ไม่เหมือน face to face
ครับ
แต่ก็ประหยัดสำหรับนิสิตที่ไม่ต้องเดินทางมา
ครับ อันนั้นคือเรื่องสำคัญและประหยัดด้วยบางทีแอบนอนได้ด้วย
อันนี้ส่วนดี แอบนอนได้ด้วยเจริญพร
<laughs> นอนวิปัสสนา
ใช่ เรียนในรถเรียนในทุกได้ทุกสถานที่
ครับ
นะเพราะว่า
lifelong learning ใช่ไหมครับ
ใช่
Lifelong Learning
<laughs> หรือ long life
เหตุการณ์บังคับสถานการณ์
<laughs> ครับ
ไม่ปกติ
ครับคือไปเรียนได้ทุกที่
นะ ใช่ใช่
อย่างท่านอาจารย์ที่มาเรียนในสาขานี้เป็นไงครับตัดสินใจมาเรียนจบจาก ปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาจากที่นั่นใช่ไหมครับ
ผมจบอันนั้น ปริญญาตรีจาก วิทยาเขตอุบลครับ
อ๋อจากอุบล
ครับอุบล
อ๋อแต่กลับมาร้อยเอ็ด
กลับมาร้อยเอ็ดมาต่อ
มาต่อร้อยเอ็ด
ครับ แล้วก็มีความประทับใจกับระเบียบวินัยของ มหาลัย
ครับ
ที่ทำให้ ผมมี ระเบียบวินัยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตแล้วก็
แปลว่าแต่เดิมไม่มีระเบียบวินัยใช่ไหมครับ
มีอยู่แต่ว่าทำให้ผมเข้มข้นขึ้น
<laughs> อ๋อเข้มข้นขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ มีวิธีการ
ท่านเป็นนิสิตจากสปป.ลาว
อ๋อ อ๋อจากสปปลาว
เป็น
ใช่
ครับ
อยู่แขวงไหนครับ
แขวงจำปาสักครับ
จำปาสัก ผมเคยไปเดิน อะไรนะ น้ำตกอะไรนะ ที่
น้ำตกคอนพะเพ็ง
คอนพะเพ็งสวยงามครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะพาทีมงานไปเพราะทีมงานผมเกือบจะไป ลงอยู่ที่นั่นแหละ
ครับ
ที่จำปาสักนั่นแหละเคยไปตั้งแต่สมัยอุบลราชธานีไป
อ๋อ ครับ
ลงนามความร่วมมือ
ครับ แล้วก็ มีความประทับใจครูบาอาจารย์ที่ให้
อาจารย์ว่าภาษานั่นเลยครับ
พอภาษาเรา
มีความ
เออภาษา
ประทับใจครูบาอาจารย์ที่ให้การอบรมสั่งสอนแล้วก็
ครับ
ชี้แนะแนวทางให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดีแล้วก็ ให้คำปรึกษา เหมือนพี่เหมือนน้องกลับมาผมรู้สึกว่าการที่ผมอยู่บ้านอยู่ประเทศลาวกลับมาอยู่นี่เหมือนบ้านตัวเอง
ครับ
ที่ครูบาอาจารย์ให้ความอบอุ่นให้การสนับสนุน อยากขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ให้ คำสั่งสอนแล้วก็ให้ทุนการศึกษาโดยเฉพาะ พระครูวาปีจันทคุณเนาะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นะครับได้ให้ทุนการศึกษาผมแล้วก็ให้
ถวายทุนด้วย มาเรียนและยังถวายทุนด้วย
ครับแล้วก็เป็นที่
โดยขน่อย
โดยขน่อย
ครับ และเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ผมมาโดยตลอดครับผมขอบคุณตรงนี้ครับครูบาอาจารย์ทุกรูปที่ให้คำปรึกษา
ครับ ครับ
ชี้แนะแนวทาง ให้ผมครับ
มีจากสปป.ลาวมาเรียนกันหลายรูปไหมครับ
มาสองรูปครับ
ทีนี้
ระดับปริญญาโทปริญญาตรีมี
ใช่ใช่ปริญญาโท
ปริญญาโทครับ
ครับปริญญาตรีมีไหม
ปริญญาตรีจบไปแล้ว4รูปนะปีหน้าจะมีมั้ง
มีสปป.ลาวกัมพูชาเวียดนามมีกระโดดมาถึงนี่ไหม
มีเฉพาะสปป.ลาวกับกัมพูชา
ครับ
2ประเทศ
บางทีมีจากเนปาลเข้ามาด้วย
ในป่าไม่มี
เคยมีไหม ไม่มีเนาะ
ยังไม่มี
ก็ถือว่าตอนนี้ที่ เราได้ประสบผลสำเร็จจากการจัดการศึกษาเอาละครับเนื่องจากมีเวลาจำกัดครับท่านอาจารย์ฝากข้อคิดไว้นิดนึงท่านอาจารย์ ว่ามาเรียนแล้วเป็นไงบ้างฝากชวน พี่น้องสปป.ลาวมาเรียน
ครับ อยากจะ ชวน นิสิต
จากสปป.ลาว
เพื่อนนิสิตทางสปป.ลาว ที่ ได้ รับชมรับฟังในตอนนี้เนาะอยากชวนมาเรียนเพราะว่า มีครูบาอาจารย์ที่ให้การอบรมสั่งสอนเป็นอย่างดีแล้วก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ที่ เพื่อน ที่สนใจอยากมาเรียน ในมจร.ที่ประเทศไทยขอนิมนต์และก็เรียนเชิญ มาได้เพราะว่าครูบาอาจารย์ให้การสนับสนุนเต็มที่ทั้งนี้ ขอเชิญได้ มาเรียน มาลองเรียนศึกษาที่นี่จะได้รู้ว่าการศึกษาที่บ้านเฮา กับการศึกษาที่นี่มีความแตกต่างและก็มันสิได้วิธีคิด ได้รู้ว่าโลกนี้มันไปไกลส่ำใดแล้วก็บ้านเฮามันสิได้ความแตกต่างได้วิธีคิดได้วิธีการดำรงชีวิตได้เข้าใจ
อ๋อ
สังคมหลายๆขึ้นครับ ขอขอบคุณ
ครับอาจารย์ครับผม
ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ ในส่วนของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดโดยเฉพาะบัณฑิตศึกษาก็ขอ นิมนต์เจริญพร พระภิกษุสามเณรวาสกวาสิกาที่สนใจที่จะเข้ารับการศึกษาเล่าเรียน ในวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ก็ยินดีที่จะ ให้การสนับสนุนแล้วก็พัฒนาความรู้ ให้กับนิสิตทุกรูปท่านที่เข้ามาศึกษา ให้ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากสูงสุดก็ขอ ขอบพระคุณ
ครับครับท่านอาจารย์พระครูครับผม
ครับขอบคุณและอนุโมทนากับทางทีมงานกับ ท่านอธิการบดี ผู้ที่ให้ที่เมตตา องค์อธิการบดีตลอดจนคณะทำงานของคณะของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้คนได้โอกาสทางการศึกษาได้เกิด การเรียนรู้ ในแนวทางของพระพุทธศาสนาโดยประยุกต์พระพุทธศาสนาให้กับบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่และบริการวิชาการให้กับสังคมสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในสังคมก็คือเอาพุทธศาสนาไปนำพาสังคมให้เกิดความสุขและความมั่นคงในชีวิตอันนี้คือส่วนหนึ่งจึงขอฝากท่านทั้งหลายผู้ที่สนใจพระพุทธศาสนาก็มาเรียนกับเราที่นี่ได้ขออนุโมทนาและขอขอบคุณ
ครับครับต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ทั้ง3รูปนะครับที่มาร่วมรายการเสียสละเวลาขึ้นมาเยี่ยมชม MCU TV ตอนนี้เราใช้ออนไลน์เต็มประสิทธิภาพครับ <laughs> ได้ติดตามกันตลอดนะครับฝากติดตามด้วยครับครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
สาธุ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือส่วนหนึ่งของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดครับที่ท่านได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในพิธีประสาทปริญญาประจำปีนี้นะครับแล้วก็ขอฝากไว้ในเรื่องของโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดระบบออนไซต์นะครับอยู่ที่อำเภอ
ธวัชบุรี
ธวัชบุรีนะครับ
เริ่ม 17 ถึง 27 ธันวาคมนี้
ครับ 17 ถึง 21 ธันวาคมนี้ครับติดต่อไปที่พระครูวาปีจันทคุณนะครับท่านจะ เฟซบุ๊กอะไรท่านโหท่านเผยแพร่บอกมีอย่างมาบอกอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นั่นแหละครับติดตามนะครับก็ต้อง ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้าร่วมการสนับสนุนในการโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานของมหาวิทยาลัยนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 27 ธันวาคมส่วนกลางก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมครับสำหรับช่วงนี้หมดเวลาครับสมหมายสุภาษิตและทีมงานจาก MCU TV ลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
เจริญพร
เจริญพร